สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random เช่นเคยเนาะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าเรากับเขานะคะ จะได้กลับมารักกันไหมนะ อาจจะเหมาะกับคนที่มีการห่างหายกันไปนะคะ ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่เขาเคยทำร้ายจิตใจเรานะ แล้วก็เคยคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เราจะดูให้กับ หมายถึงน่าจะเหมาะกับความสัมพันธ์ที่ที่ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยากหรือเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่าเนาะสำหรับคนที่เขาเคยทำร้ายจิตใจเรา เราก็ อืม ก็อย่าให้เขากลับมาทำร้ายเราอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็สำหรับคนที่ยังรักกันนะคะ ยังมีความทรงจำที่ดีต่อกันเนาะสำหรับนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ เรามาดูกันเลยนะคะ คุณและเขานะ จะยังได้กลับมารักกันอีกไหมนะคะขอดูพลังงานความรู้สึกของคุณก่อนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอ Emperor นะคะ Eight of Swords Ten of Swords นะ อืม Death คุณและเขาอ่ะมีการเงียบกันไปนิ่งกันไปแล้วจริงๆนะ อ่า คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เอ่อ มีการนิ่งเงียบกันไปละนะ ตัวคุณเองก็นิ่งเหมือนกันนะ เหมือนตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ นะ แล้วก็อาจจะคิดแล้วแหละนะว่าความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วเนาะ คุณเองก็เจ็บปวดนะคะในตอนนี้นะ ขึ้นสิบดาบ อาอาจจะเจ็บกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณพยายามตัดใจอ่ะ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็นิ่งมากๆ แล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ตัดใจอะไรประมาณนี้นะคะ อืม คือจริงๆคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขานะคะ คุณอาจจะนิ่งนะคะ อาจจะดูว่าเขาจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาจะมีการ take action อะไรไหม ตัดสินใจยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณก็ไม่ทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์นี้ ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เฝ้าดูสถานการณ์นะ ว่าจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย เขาจะ ยังไงกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ หรือชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้นะ หรือตัวคุณเองนะคะ คุณยังรักเขาอยู่นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ แต่คุณ คุณก็นิ่งเหมือนกันนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ใจแข็งมากๆนะ ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคนที่คุณนึกถึงค่ะ เนี่ย นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลได้นะคะ คุณและเขานะคะ หนึ่งไม้ Three of Wands นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles ค่ะ The Magician แล้วก็สี่ดาบ เช่นกันนะ เขาก็นิ่งเช่นกันนะ คุณและเขาอาจจะเงียบนิ่งกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นะ หนึ่งเดือน สามเดือนนะคะ หรือสี่เดือนก็ได้นะ บางท่านบางคนนี่เป็นปีแล้วนะ อ่า นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนยัง ยังคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ นะ เหมือน เหมือนเขามีความอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังอยากที่จะได้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อยากกลับมานะ เหมือนก็ได้แต่คิดนะคะ อ่า แล้วก็เหมือนอยู่กับตัวเองแล้วก็ทบทวนว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหมนะคะ ยังไปต่อได้ไหม หรือว่าควรตัดใจอะไรประมาณนี้นะคะ อืมเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ สี่ถ้วยนะคะ คือจริงๆนกมองว่าคนคนนี้เขายังรักคุณอยู่นะ ถ้าตามหน้าไพ่ขึ้นมานะ เขารักคุณค่ะ เขายังเหมือนเดิมกับคุณนะคะ ยังอยากที่จะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อ่า อุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะ ตอนนี้ใครเข้ามาเขาก็ไม่มีใครใช่เหมือนคุณนะคะ เขายังรักคุณนะ คนคนนี้เหมือนอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วยนะคะ ยังรักแล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆนะ ตัวเขาเองอ่ะในช่วงที่ห่างหายจากคุณไปเลิกกับคุณไปเนี่ยนะ เงียบหายจากคุณไปเนี่ย เขาก็ไปตั้งใจทำงานนะคะ อ่า ทำงานนะคะ ไปทำในสิ่งที่เขาสนใจนะ ทำงานเก็บเงินนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตของเขานะคะ เขาก็ไม่มีใครนะ เพราะนุกรู้สึกว่ามีคนเข้ามาแต่เขาก็ไม่ได้ต้องการใครอะค่ะนะ ก็มีชาวธาตุน้ำขึ้นมาด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ มาดูซินะคะ เขานะคะ ข้อความนะคะที่เขาอยากบอกคุณ อ๋อ หกถ้วยนะคะ คุณอาจจะเป็น รักต่างวัยได้นะคะ มีวัยที่แตกต่างกัน เขาคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้ อืม สองดาบ แต่เขาสับสนนะคะ เขาไม่รู้ว่า จะยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ เขายังตัดสินใจไม่ได้ อืม สองดาบ หรือเขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะ คนคนนี้ คิดถึงคุณมาก แต่ก็เหมือนกับสับสนในตัวเองนะคะ ว่าจะยังไงดี จะไปต่อดีไหม หรือ จะยังไงดีนะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขายัง เขาส่องคุณค่ะนะ เขาส่องคุณน่าดูนะ แล้วก็ เขาสับสนในตัวเองนะคะ จริงๆคือเขาอยากบอกคุณว่า เขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ยังรับรู้ข่าวสารของคุณอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณมีการบล็อกกันแล้วเนี่ย เขาก็คิดถึงคุณนะ แต่ถ้าบางท่านบางคนที่ยังไม่มีการบล็อกกันเกิดขึ้น ยัง ยัง เป็นเพื่อนกันในโซเชียลอยู่ หรือว่ายังสามารถเห็นกันได้อยู่เนี่ยนะ เขาก็ยังดูข่าวสารของคุณอยู่นะคะ นะ อะขอดูนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ The Hangman นะ Queen ถือเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญ นกมองว่าหลังจากที่เขาคิดนานคิดหนักนะคะ คิดวนคิดซ้ำเรื่องของคุณเนี่ย นกมองว่ายังไงเขาก็ เอ่อ เหมือนเขาไปคิดแล้วนะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีค่ากับเขามากๆ เขาอาจจะไปถามตัวเขาเองนะคะว่าเขา ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม ซึ่งรู้สึกว่าเขา ไปทบทวน นะคะ ตัวเองมา สักพักหนึ่งแล้วล่ะ นานละนะคะ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้คุณสำคัญกับเขาแค่ไหนนะคะ สิ่งที่เขาจะทำอะค่ะ นกรู้สึกว่าเขายังอยากได้โอกาสในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะกลับมานะคะ ที่จะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในเวลาที่ รู้สึกว่าในเวลาที่เขาพร้อมแล้วนะ หรือว่าเขาอาจจะคิดได้แล้วนะคะ ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาต้องการคุณ หรือว่าคุณน่ะ มีคุณค่ากับเขามากแค่ไหน สำคัญกับเขาแค่ไหนนะ The Sun ค่ะ การเริ่มต้นใหม่นะ The Lover นะ ยังไงคนคนนี้นะคะ นกรู้สึกว่าเป็น พรหมลิขิตนะคะนะ มีพลังงานของโซเมตขึ้นมานะคะ คนคนนี้กับคุณนะคะยัง ยังมีโอกาสนะคะที่จะได้กลับมารักกันนะคะ ถ้าตามหัวข้อของเรานะ ถามว่า คือคนคนนี้เขายังรักแล้วก็ ยังหลงใหลคุณมากๆนะ ยังรักคุณมาก ยังเสน่หาเสน่หาคุณมากๆนะคะ คือการที่เขาเงียบนิ่งไปเขาอาจจะติดปัญหานะคะ สถานการณ์อะไรของเขาบางอย่าง นะคะ ขอดูสิคะแล้วนะคะ คุณและเขานะ จะได้กลับมารักกันอีกไหมนะคะ ตามหัวข้อนี้เลย เดี๋ยวนกขอเก็บก่อน คุณและเขานะคะ จะได้กลับมารักกันอีกไหมนะ แปดถ้วยนะคะ The Sun ว้าว Four of Swords ค่ะ Three of Pentacles ค่ะ ขึ้นห้าถ้วยนะคะ เจ็ดเหรียญ โอเค คือ แน่นอนนะคะ ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในความสัมพันธ์นี้นะ ถามว่าเมื่อไหร่ก็อาจจะนับจากที่ดูไพ่นะคะ สามเดือน สี่เดือนนะคะ นับจาก นับจากที่เราเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เขา คิดแล้วพิจารณาแล้วนะคะ ว่าเขาต้องการคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้นะคะ แปด แปดถ้วยเนี่ย เป็นพลังงานที่แบบ เหมือนเป็นดวงชะตาของคุณและเขาอะค่ะ ที่จะต้องแบบห่าง ห่างกันไปพักหนึ่งนะ เหมือนเป็นการพักเบรกความสัมพันธ์ค่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะ สิบดาบ สี่ดาบก็เป็นหกดาบ หกดาบคือ การกลับมาเคลียร์ใจ การกลับมาปรับความเข้าใจกัน การกลับมาคืนดีกันนะคะ The Sun การเริ่มต้นใหม่นะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขายังมีโอกาสนะคะ ได้กลับมารักกันอีกครั้งนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ อืม King of Swords นะ เขาจะมีการตัดสินใจแล้วนะคะ นะว่าเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้ค่ะ แน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะ Judgment ขึ้นมายืนยันอีกใบหนึ่งนะคะ ยืนยันแล้วก็การันตีว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังมีการกลับมารื้อฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้พูดได้คุยได้เคลียร์ใจกันนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันให้โอกาสกันอีกครั้ง คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามานะคะ พยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ เขาจะเป็นฝ่าย take action แล้วก็เข้าหาคุณนะคะ Judgment นะคะ ไพ่ของโชคชะตานะคะ ไพ่ของ เหมือนกับว่าเป็นพรหมลิขิตนั่นแหละค่ะนะ ที่คุณและเขายังจะต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณยังรอคอยความสัมพันธ์นี้ คุณก็มีโอกาสได้สมหวังนะคะ ฟ้าก็จะเปิดทางให้กับคุณและเขานะ ได้กลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับได้สมหวังกับความรักนะคะ ที่คุณรอคอยนะ รวมถึงคนคนนี้ความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณยังรอคอยเขาอยู่นะ เขาจะกลับมานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ